ขอความกรุณางดสปอย เพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหนต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
ที่เราเดาๆกันมา
เออ ใช่ ไม่มีทางที่เขาจะอยู่ด้านเดียวกันแล้ว
ใช่เพราะว่าเขามาเห็นแล้วว่า
อืม อดีตเป็นยังไงตั้งแต่ต้น
แล้วก็ใช่จุดประสงค์จุดมุ่งหมายที่ปู่เขาต้องการอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
เพราะอะไร โอ้โฮ เหมือนอืม
โอเคชัดเจนแล้วเพราะว่าคนที่แบบว่าจะระดับเดียวกับถังซานอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่องค์สังฆราชและ
อืม
เรื่องของการเป็นเทพต่อสู้เทพเนี่ยมันต้องเป็นเทพเหมือนกันก็คือคนนี้ระดับเดียวกัน
ใช่ อืม
เก่งเท่าๆกัน
ใช่ แล้วก็เหมือนเขาบอกเนาะ
เพราะว่า เออ
ตอนนั้นบอกว่า ที่จริงอะปู่ทวดน่าจะสืบทอดได้เปล่า แล้วแบบหัวไส้ซีอะก็เหมือนกลัวเขาว่า เขาแบบว่าการเสียคนรักอาจจะทำให้เขาจำไง
อืม
พอถ้ามาสืบทอดปุ๊บ แล้วก็เสียคนรักอีก ยิ่งเหมือนกับเป็นการฆ่าคนรัก งี้เปล่า
อืม
ก็เลยบอกให้ไปเป็นเทพที่อื่น
อืม
อืม
ที่จริงเขา
ไม่
เขาเขาปฏิเสธคนนั้นด้วยใช่ปะ
อืม
ที่มาได้ยินอะ
ใช่ คนนั้นก็รู้ด้วย
รู้ว่าเขาไม่ได้ชอบอืม
ปู่ทวดของพี่เสี่ย เออ รู้
แต่เขาหล่อเนาะตอนวัยรุ่นน่ะ
<chuckles> ใช่หล่อหล่อ หล่อจัด
ผมบลอนด์น่ะ
อืม หล่อนะ
ใช่
โอ้โฮแล้ว
แต่ว่าปัวไซเสียจะชอบผู้ชายแบบเข้มๆไงสไตล์แบบว่าสำนักข้าวเทียนเขาจะเป็นสไตล์เข้มๆเนาะเป็นชายแบบเข้มๆหน่อย
เออใช่ เออผู้ผู้ชผู้ชายซึน <chuckles>
<laughs> ผู้ชายซึน
เออ
ถังซานก็เคยซึนมาก่อนนะ
เออ ใช่ เหมือนเลย เหมือนปู่ทวดเขาเลย
<laughs>
โอ้โฮ แต่สุดท้ายเนาะ แล้วเหมือนกับถังซานไปเจอตัวเด็ดอีกแล้ว เทพอีกแล้ว เป็นสัตว์เทพ
ใช่เหมือนกับประมาณว่าวงแหวนเขาบอกว่าพลังมันรู้สึกถึงพลังคือถ้าไม่ระดับแสนปีขึ้นก็ต้องเป็นแบบว่าอะไรที่มันสูงนี่แหละเหมือนกับพลังสูงแต่อันนี้คือไม่ถึงแสนนะประมาณหกหมื่นถึงแปดหมื่นแต่ว่าระดับ
อืมมัน ใช่ กางอาณาเขตได้อะ
พลังมันเออมันพลังมันสูงสุดมากๆอะ
<chuckles> เพราะมันเป็นเทพไง
เออ
ไอ้นั้นอาจจะเป็นลิงธรรมดา เป็นลิงแบบ
อ่าอ่า
อืม แต่อันนี้เป็นเทพ
น้องเหมือนถังซานเปรียบเปรียบเทียบว่าเท่าๆกับน้องอันนั้นเลยอะน้องที่เป็นวานอนกับอะไรนะกับมังกรนั้นอะที่เป็นสามแสนปีอะ
เออ เออ ขนาดแค่ไม่เออ
พลังประมาณนั้นอะ
โหดจัด
ขนาดอันนี้แค่ประมาณหกถึงแปดหมื่น
เนาะ แล้วเขาก็งงว่า ทำไมไม่มีคนมาเห็นก่อนวะ
มันแบบชะตาฟ้าลิขิตไว้แล้วว่ามันจะต้องเป็นของถังซาน
<chuckles> ชะตา ถังซานลิขิต
แล้วก็เขาก็แบบ plan ไว้แล้วนะว่าเอ้ยเขาจะแบบเอาวงแหวนเท่านี้เท่านี้เท่านี้สุดท้ายวงแหวนสุดท้ายอะเขาจะเอาของไอ้ตัวนั้นอะเพชฌฆาตอะไรสักอย่างอะวานเพชฌฆาตอะล้าน
อืม อืม
วงแหวนล้านปี
หรือว่าหมายถึงวงแหวนที่รวมกันเท่ากับล้านปีทั้งหมดเงี้ย
หรอนึกว่าวงแหวนอันนั้นคือล้านปีโอ้โหพี่
<chuckles> ไม่แน่ใจเอ้ยนั่นก็เกือบล้านหรือเปล่าใช่ใช่ใช่
ฉันว่าล้านปีอยู่นะ
ไอ้วานน่ะวานอ่ะเออวานอ่ะ
เพราะว่าเพราะว่ามันก็มีแบบฝั่งนี้ก็เป็นแสนสามแสนแล้วไง
ใช่ใช่ใช่ เพราะถ้ากลับไปมันอาจจะบรรลุอะไรนะที่อะไรเคราะห์กรรมอะไรนั่นน่ะครั้งที่เท่าไหร่ที่มันจะกลายร่างน่ะ
อืมอืม เป็นเทพ
เอออาจจะ
อืม
นี่แหละเคราะห์กรรมถังซานนี่แหละ
อืมเป็นข้อกำลังฟัง
เออ ใช่
แล้วก็ไปบรรลุตอนที่ถังซานเอามานะ
เออ ใช่เออบรรลุแล้วก็ถูกถังซานฆ่าอุ้ยโคตรโหดร้ายโอ้
เอาวงแหวน
ครับโหดร้ายที่สุดก็ถังซานนี่แหละ
<laughs> โอ้ย <laughs> วานนั้นมันเป็นวานไม่ดีหรือเปล่า
<chuckles> ใช่มันเป็นวานที่มันเป็นสัตว์ของเทพสมุทรนี่แต่มันดื้อเฉย
อืม อืม หรอ
อืม
อย่าพูดดี <laughs> สงสารมัน
<chuckles> เออ
น่าแหละโอเคสิ่งที่เราเดาไว้ก็สรุปคือน้องฝั่งทูตสวรรค์จะเป็นศัตรูแหละโดยตรงทางตรง
ครับ อืม ใช่โดยตรงเลยไม่มีแบบ
ทางตรงเลย
ทีมกันทั้งนั้นอืม
ส่วนปีปีตงก็น่าจะตุยไม่ไม่ตุยหรอกอาจจะแบบ
ตกจาก
ตกจากองค์สังฆราช
ตำแหน่งปะ อืมหลุดจากตำแหน่ง
แล้ว ก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของถังซานอีกต่อไปแล้วอะเพราะว่าเท่านี้ก็ไม่สู้ถังซานแล้วอะ
อืม ใช่สู้ไม่ได้เลย
<laughs> คนที่เป็นศัตรูโดยตรงก็น้องนี่แหละน้องน้องเสียนี่แหละพี่เสียนี่แหละ
อืม เออ นอกจากจะเขาจะบรรลุเทพอะแล้วค่อยสู้พวกพ่อๆได้
อ่า
ผู้ทำพิธีคนอื่นตัดทิ้งไปหมดเลยสู้ไม่ได้เลย
แต่เขาบอกว่าเขาเป็นคนคนที่ยึดด่านนะ
เออ โอ้ยด่านมันแตกไปแล้วที่จริงอ่ะโอ้ย
เขายึดด่านกลับมาได้นะน่ะเขาให้เครดิตตัวเองใหญ่เลย
โอ้โหเขาเดินกลับยังยืนดูกันอยู่เลย
เออยังยืนส่งอยู่เลยพ่อถังซานไม่รู้เฉยหรอกว่าเขามายึดด่าน
อืม เออ เออเพราะหลังจากนั้นก็ตามแต่ลูกกลับบ้านเนาะไม่รู้ว่า
เขาตามลูกกลับเฉยๆโอเคค่ะเดี๋ยวรอติดตาม
ว่าเขาตีด่านกันอยู่เออ ครับผม
อี พี หน้านะคะฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
Subscribe ช่องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ
ครับผมถ้าอยากสนับสนุนพวกเราเพิ่มเติมก็สามารถกดสมัครสมาชิกและกดปุ่ม Super Thanks ได้นะครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะเจอกัน
อืม
อี พี หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ